เพราะน้ำแข็งมันอยู่ไกล พีรพลลงแล้วแม่พีรพลกับพระเอกแมนวัชระเพิ่นลงแต่โดนแล้ว เกือบสิได้เดือนหนึงแล้วครับเพิ่นอยู่บ่ได้กินบ่แซ่บนอนบ่หลับกระสับกระบักผีไปอยู่ลำซิ่งหมอลำซิ่งก่อนซิ่งก่อนยาวก่อนมวนอยู่ทางอุดร มาเร็วๆแม่ มาหาแต่พีรพล เพิ่นไปแล้วแม่พยอมยังบ่ทันกินข้าวครับส่งใจไปเด้อเบาโนนสาธุครับ12ป่าติ้ว สนามมื้อนี้แคบอีหลี3 มื้อโน่นแมนครับมาเลยพี่แปลก3 มื้อ มาซอยข่อยไม่รัดบ่ทันมา อยากเมื่อพิโลกแล้วข่อยล้อเจ้าใส่สุดเพชรเบิงอยู่เด้พอนนท์เพิ่นว่าเนี่ยข่อยใส่แล้วเด้วันนี้ทีมงานนั่นว่าโอ้ยไอ้นนท์เจ้าอย่าใส่เถอะใส่เจ้าว่าสิขึ้นมื้อใดฝนก็ตกห้ำพะนะมื้อนั้นก็ว่าสิขึ้นอยู่หนองบัวบ่ แม่นมื้อนั้นก็หนองบัวฝนก็ตกห้ำทีมงานเบิดคืนเลย <laughs> ทีมงานก็เลยว่าอย่าเฝ้าขึ้นให้มันเบิดฝนอีหลีก่อนเพิ่นว่า เทิงเมรัดบ่ทันมาพร้อมบ่มีคนอยู่ครัวถ้าเมรัดมานี่ข่อยสิใส่สุดเพชร งานฟรีเด้อแม่งานบุญกฐินครับมื้อนี้ฟ้าวมาปูสาดเร็วๆ เอามาก่อนนางหนามาซาบ่ได้เบิงพุ่นแล้วได้เตยอยู่ข้างถนนพุ่นแล้วคนหลายอีหลี เอาถัง2 ใบ ไม่เอา
ไม่งั้นก็เอาอีกเจ้าเนี่ย เพราะมันคนละเจ้าไอ้โน้ตก็ไม่ได้กลัว น่าจะเจ้านี่หรือเปล่า เจ้าไหน โทรสั่งเจ้าไหน
มีเจ้าภาพโทรไปหาบ่
ครับมีแต่เจ้าภาพโทรว่าน้ำแข็งมาแต่ว่า
เออนั่นล่ะ10 กระสอบ
แต่ว่าทางผมมีทางไงได้บ่
ได้เบิดคือเก่าว่าแต่เอามาใส่ได้
มันว่างเป็นถุงไปเลยก็ได้นะว่างเป็นถุงยันมาคนยกไปแถว
รถเหลือของหนูถังน้ำแข็งเหลือถุงนึงเหลือ9จ้ะ เออเหลือ9เอามา9แล้วก็ถังไงลูกนึง จ้ะ
เอาลงนี่นะพ่อ
จ้ะต้องรอถังที่เก่า
เดี๋ยวเพราะบ้านเอาไปลงรถเดี๋ยวหมอเรามันใจเอง
แมนหมอลำใจเองครับ
เดี๋ยวไปทาง
จ้ะไปเอาถังมา อันนี้กางเต็นท์ครัวเหรอไอ้นนท์
ใช่ครับ
ไม่ครัว
แดดก็ฮ้อน โอ้ย บ่หนาวจักเทื่อแม่ ข่อยท่าหน้าหนาวอยู่ก็บ่หนาวจักเทื่อ ฮ้อนฮ้อน วันนี้ทำอะไรกินบ่าวนนท์ แม่อิ่มอิ่ม มื้อนี้บ่าวนนท์อ่อมหมูครับ แกงอ่อมหมูใส่ผัก 10 สวน บ่าวนนท์สู้ๆ เด้อ สิ มื้อนี้ไลฟ์สดในกลุ่มปิดเด้อแม่ ไปซื้อบัตรในกลุ่มปิด วันนี้เอเย่นมาไลฟ์สดนะครับ เมื่อคืนสุรินทร์ฝนตก แม่โสภินเพิ่นว่าตาเหลียโตน พี่แป๊กต้องมาซอยข่อยเด้อ ข่อยอยากเมือบ้าน อยากพิโลก อยากไปบ้าน อยากไปพิโลก อยากไปฮ่วมบุญหล่อพระนำเพิ่นแหม